อยู่ หานพอเขาเอ๊ะตักจิจุบบ่นะ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ มาพบพ่อกับวาสนา ดื้อแสนซนกลับมาเหมือนเดิมแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะหายหายปกติแล้วเซาถ่ายปุดปุดแล้ว มือนี่มือนี่ ลดลงเนาะลดลดลงถึงถึงว่าจากเดิมปกติแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ยังถ่ายเรื่อยอยู่พี่น้องเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มกินข้าวแล้วก็เริ่มปกติแล้วกินข้าวหลายแล้วกินข้าวหลายแล้วกินข้าวหลายแล้วขี้ดื้อแล้วขี้ดื้อก็เก่าอีกขี้ดื้อก็เก่าอีกป้าลุงเอ้ย ขี้ดื้อก็เก่าอีกอันนี้ขี้ดื้อก็เก่าอีก สบายดีก่อนเถอะสบายดีงามๆก่อน น้องว่า แม่ว่าในไหนทูจาก่อนลูกทูจาก่อน ทูจาก่อน ไว้ไว้ แม่ว่าว่าในไหน วาสนาสบายดี เห็ดดูลูก สบายดีงามๆก่อนไปไป จะเอ <laughs> ผ่าไพ่นี่นะ ของพ่อบ้านนี่นะ เส ของแม่ไพ่ชิห้องจอยนะนะของแม่ผ่าแม่ ดี อย่าเหยียบเลยลูกนมนะ แม่เก็บไว้แล้วก็ยังเอามาลิ่นอยู่เลย ลูกเอ้ย ใช้ผ่าวาดนะผ่าวาดอยู่ไส ฮะ ผ่าวาดนาอยู่ไสลูก คือบ่นอนมาสบายดีงามๆก่อน สบายดี เห็นแบบใจไหน ใจ โอ้แม่สิบ่ให้เมืองโทรศัพท์เลยบัดนี้เด้อเจ้าบ่เฮ็ดเด้อ บัดเจ้าขอเมืองขอบใจแม่สิบ่ให้เมืองเด้อ เฮ็ดหยัง
ตากู
เต้นให้แม่มึงนะเต้นให้แม่มึงนะ ดูดีดูดีดำให้ได้ดูดูดีดำนะ ดูดีดูดีดำดำดูดีดูดีดำ นั่นก็ติ้วผมจะมัดผมจะอะไร เต้นให้มึงดีกว่าเต้นให้มึงแน่หนูน้อยแสนซนเลยหนูน้อยแสนจนเลยพวย <laughs> ให้ไฟให้ไฟ มาแม่เปิดให้มา
ด้วย
หอมบ่ หอมบ่ลูก หอมบ่ เอาออกนะนี่เฮ้ย
ก็
เอาออกเนาะ เออใส่ลายอันเดียว ใส่แต่อันนี้พอละ งามแล้ว มาแม่ไว้ให้มา มาแม่เสียไว้ให้มันจึงหาเห็นเด้อ แม่ไว้ให้เด้อ เฮ้ยก็สิถิ่มลงแล้วนั่นลูกนะ ฮะ มาแม่สีนั่นมามาแม่สิเปิดท่าให้มา คันบ่นี่อ๋อต้องมือ
จะแมวมันจะไปกิน
เฮ้อ มาจับก่อนแม่สิเปิดให้ มาแม่สิถ้าเปิดท่าให้ เบิกแม่สิเปิดท่าให้ ท่าบ่นี่ สาวหัวยุงเอ้ย อันยังลูก อันใด อันใด ยุงกัดบ่ ฮะ บ่ยังแม่บ่เข้าใจ เฮ็ดเบิ่งมาแม่สิทาให้มา มามาเอาแขงมาเอาแขงมาแขงหนามา บ่ทาบ่ นอนยุงคบตานะ เบิ่งมาแข่งนะ วาสนานั่งเนื้องาม เอา เอาเอาไปใช้นะพอให้ค่ะ เอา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 จะบังหัวปอกเด้อเด้อ บังกิ้งไปตามปอกสาวอีกเด้อเด้อ ผ่าแพ้
ป้า
ผ่าไผ
ป้าบุญ
พอเลย
ป้า
ผ่าพอพอวาดนะ ผ่าพ่อละวัดนะ เบาไหมเบาเบาใหม่ดูเบาใหม่ดู ผ่าไผ่ลูกผ่าไผ่ หืม ผ่าไผ่ เบาดีๆดู ลองเบาใหม่อีกข้างหนึ่งดูลูก น้องวัดเอ้ย ลองเบาอีกบัดหนึ่งดูลูกผ่าไผ่ พ่อพ่อไผ่ พ่อวัด ผ่าพ่อวัด พ่อจ๋า เบาอยู่ลองเบาอยู่พ่อจ๋า พ่อจ๋า หน่อยใจป้าป้า ห้องอยู่ค่ะ ป้า ดีใจบ่ ใช่ใช่เราบ่ได้โทรมาบ่มื้อนี้นะ มาลูก คิดฮอดแล้วบ่ เบิ่งหมุดเด้อหะลูกหมุดเด้อหะเด้อ ผาพ่อเพิ่นนี่มากมากพี่น้องเอ้ย เอาไปจิ้งเอาไปดมอยู่หันได้จำมานอนกะ อยู่สิแหละอุ่มเจนั่นเจนี่อยู่นี่ได้ เบิ่งหัวปอกนะลูกทางหันเด้อ น้องว่าอย่ากัดผ้า เอาเอาไปบนนอนเจ้าไปเอาไปหอมอยู่บนนอนเจ้าไป ไป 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 บัดนี้ให้เราถูขี้ไข่ใส่ลายๆเด้อมันเด้อ แม่จ่อยสิบ่บ่ตบเด้อมันเด้อ แม่จ่อยสิบ่ซักเด้อมันเด้อขี้ไข่พ่อบุญนี่เด้อ แม่นให้หล่าลมเด้อ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ปิดแนวพุงอ่ะปิดแนวพุงอ่ะ ปิดแนวอายเลยเออเก่ง จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ วาสนาจ๋า วาสนาจ๋าจ๊ะเอ๋ วาสนาจ๋า มาวะ มา
เกี่ยว
ใช้บอกแม่อยู่ตัวได้สีเขียวนี่สีเขียวนี่ ใช้สีเขียวเด้ตัวได้หลามัก หลักหลามักสีใด
ว่าง
โมเมนเหลืองชมพูลูกนี่ก็เขียวลูก อันนี้สีม่วง
ว่าง
สีเงินตัวนี้ นี่ สีขาวตัวนี้ตัวนี้ขาวนี่ เขียวนี่ตัวเขียวนี่เห็นบ่
เขียว
สีเขียวแม่จ้อย บอกอยู่ สีเหลืองนี่สีเหลือง นี่นี่นี่สีส้มลูกตัวนี้นี่ หลามักแห้งบ่มักตุ่มนี่ สีขาวลูกตัวน่ะ สีชมพู สีพิงค์วาสนามากตัวนี้ ใช่เต่าหน่อยนะ ให้แม่เมืองเลย ใช่เต่าหน่อยเลย โอ้เต่าหน่อยบ่ หืม คอยเด้อคอยเด้อเบิ่งโดดตามพายอีกเด้อ คอยเด้อลูกเด้อ ปกอีกแล้ว ลูกหาหยัง เฮ้อ หาหยัง หาแม่มบ่ หาหยังด้วย มันยังคือไปเต้นอยู่นั่นบัดนี้ ตืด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 ด้วยนะ เฮ้ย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  <laughs> ตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อย <laughs> ผ่าแพ้นะผ่าแพ้นะ บ่ผ่าหล่าบ่ บ่ลูก ผ่าวัสนาบ่นะ บ่ลูก ฮะ ผ่าวัสนาตาซุ่มซื่นบ่ เตอโทรหาพ่อพ่อก็บ่รับ ว้าย <laughs> พ่อยังบ่เลิกจากบ่มีสัญญาณจากลูกละ โทรหาพ่อบุญก็พ่อบุญบ่รับบ่ลูกบ่ พ่อบุญบ่รับซ้ำบ่ลูกบ่ บ่ พ่อบุญบ่รับซ้ำ บ่ ป้าป้าอีหล่าบ่รับบ่ บ่ เบิ่งหาเบิ่งหาแขวนะ หาพ่อบุญโทรมาเลยหาได้ไหมหาได้ไหม หาได้ไหมวันนี้ <laughs> แม่นว่าพ่อบุญนะแม่นว่า เห็นว่า พ่อบุญขับรถอยู่เลยลูก พ่อขับรถอยู่ ใช่น่ะไม่เมืองน้ำดึกว่านะใส่หูเซยนะ ให้แม่เมืองน้ำเน่ ฮะ ฮะ เห็นอยู่ว่าเห็นอยู่ว่าพ่อนะ เห็นอยู่ว่านะ ยาย เห็นพ่ออยู่ว่าเห็นพ่ออยู่ว่า อืมจิ้มนั่นจิ้มนี่แท้นะ เบิ่งหาจิ้มนั่นจิ้มนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งเบิ่ง โลภสั่งนะ ขับรถอยู่บ่จะถามพ่ออยู่ หาพ่อขับรถอยู่พ่อว่านะ ฮะ บ่เห็นซ้ำอันนี้ โอ้ยอีหล่าเอ้ยโทรศัพท์ล็อกแล้วนี่ เบิ้งแม่ปลดล็อกให้เบิ้ง ฮะ อะไร ฮะว่ะ หาแล้วตุกดมั่วเฮ้ยเบิ่งตัวจะโทรหาคนอื่นเด้อ เอาจับไว้ จับไว้ดีๆ จับไว้ อ้าวตะอ้าวตะอ้าวตะ <laughs> ดีใจแฮะ เอ๊ะตะจิจุบบ่นะ <laughs> จุบจุบได้ค่ะจุบได้อยู่ค่ะ จุบได้อยู่ อย่า เอ๊ะแอบจุบแล้วบ่นะแอบจุบแล้วบ่นะ มาหน่อยไหม พอขับรถอยู่บ่ มามีมามีกดไปตัวที่ได้เลยว่าอ๋อจะโทรหาใครน่ะ อย่าเฮ็ด เอ้า คุยดีๆ ถามพ่อเออพ่อกินข้าวหรือบ่เหรอ หืม มาสัญญาณพ่อเจ้าบ่มีเลยค่ะ พ่อเจ้าบ่มีสัญญาณเลยมุนติ้วๆเลยนี่ ป้าขับรถอยู่เลยลูก พ่อว่างแล้ว พ่อบุญขับรถอยู่ โลว่าน่ะ โทรหาตู้อยู่ฮะ โลตู้เหรอตู้นอนแล้วป่านนี้ <laughs> ว้าเสีย ใบสิพาเพิ่นไปนาบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยลมลมหนาวเนาะเลยบ่ได้ไปอีกมื้อนี้ก็ มื้ออื่นมาเพิ่นทิมผีอีกบ่ได้ไปอีกพี่น้องเอ้ย แม่นบ่เนาะ เพิ่นทิมบ่หรือว่าจังไดมื้ออื่น อย่าดึงลงมาให้ลูกผ่านะมึงแน่ดึงลงมาลายพื้นเลยนะ วาสนานี่ผ่าเจ้ากับกองนี่นะนี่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 ช่องพื้นนะนี่เอาขึ้นมาไว้ลูกเอาขึ้นไว้ลูกไว้ เอาขึ้นมานอนไปเอาแม่ให้แม่ตุ้มไป ใช้เอาได้บ่ดึงลงมายังได้ฮะเอาขึ้นได้บ่ จะ แฮ่
ป้าบังกู ว้า
นอนก่อนนอนก่อน นอนก่อนกัน นอนบอนบาดก่อน <laughs> นอนกันนอน นอนเด้อ กินเนมนอนเด้อไม่จ่อยก็นอนก่อน นอนก่อนเด้อ ตุ้ม นอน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  นอนเด้อเหมือนเด้อ อย่าไปอีกได้แม่บุรินน้ำได้บาทนี่ นอนนะบาทนี่ได้หอดเวลานอนได้ เอากูห้องกดแม่มมาลูก จับเอากดแม่มนะ เป็นปกติเลยพี่น้องนี่ ชงเพื่อไว้ตัวนี้เบิดกะ จำชงบ่ทันก็ให้ <laughs> ชงเตรียมไว้เลยตอนเพิ่นเจ็บท้องนั่นป้าจ่อยชงอันสีนี่เนาะ ชงประมาณประมาณนี้แหละพี่น้องเบิดมือเบิดเว้นกับบ่เบิด ประมาณอันสี่ออนนะอันนี้แปดอันนี้ เต็มกวดนี่แปดพี่น้องเบิดมือเบิดเว้นกับบ่เบิดอันนี้สี่พุ่นได้พี่น้องเอ้ยกินนี่ ยังอีกช่วงอีกชองไงนี่ กลางคืนมากะกลางเว้นกับเบิดสี่ บำรุงเพิ่นเต็มที่ก่อนช่วงนี้ เพิ่นเจ็บท้องช่วงเมื่อกี้นี่ว้าวลงแห้งดีพี่น้องเนาะ ตาจนกลนกระป๋อง กินแต่น้ำกินแต่น้ำพอเพิ่นท้องเพิ่นหยุดแล้วเพิ่นก็หยุดกินน้ำเลยพี่น้องเนาะบัดนี้บ่กินแล้วบัดนี้ บ่อยากแล้วบัดนี้ พอเพิ่นกินนมไล่แล้วเพิ่นก็ยากินน้ำบัดนี้ ช่วงอันสองสามมื้อเบิ่งเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่ก็ยังกินน้ำเรื่อยอยู่พี่น้องเลย เมื่อวานนี่กับมื้อซื่อนั่นมื้อนี้บ่กินเลยมื้อนี้กินหน่อยเดียวมื้อเอ้าลูกหลานเฮ็ดหยังน่ะ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด กลับมากินนมได้ปกติแล้วพี่น้องเนาะข้าวก็กินได้ปกติแต่ว่า ถ่ายนี่ก็สิลดลงอยู่เนาะลดลดลงเรื่อยๆนะ แต่ว่ามื้อนี้ถึงว่าเริ่มแบบ จักสิว่าแบบเริ่มเริ่มถ้าจะปกตินะ มื้อนี้รู้สึกว่าถ่ายสองเทื่อมั้งมื้อนี้ แต่เก่านั้น นับจนบ่คู่พี่น้องจนบ่ได้นับเนาะ เขาเดียวถ่ายเขาเดียวถ่ายถ่ายแบบถ่ายน้ำนะ เพราะอันกินเพิ่นกินน้ำในกินน้ำได้เลยเฮ็ดให้ไทยเลยเลยแค่แต่ว่าน้ำน้ำนี่ป้าจ่อยเอาน้ำซุปเด้อพี่น้องให้กินเนาะถ้าว่าเฮาให้กินแบบว่าน้ำน้ำดิบแบบนมแบบซุกสินะเดี๋ยวมันมันก็สิปวดท้อง ก็เลยให้กินน้ำซุปวาสนา นอนนะบ่เฮ้ย นอนแล้วบ่กินนอนลูกเด้อ นอนเด้อแม่ก็สิหลับตาเด้อโอเคจ้ะมีจอยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะกอมมาสนานอนก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะไปแล้วสบายดีเด้อเนาะไปแล้วสบายดี